ขอบคุณทั้ง2ล้านดวงใจนะครับผม มาพูดคุยกันพูดคุยกันนะครับพูดคุยกันและก้าวเดินไปด้วยกันนะฮะ ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณพลังเงียบทุกๆพลังนะครับ เข้ามาแล้วก็สามารถทักทายแอดมินได้นะครับเข้ามาแล้วก็สามารถทักทายแอดมินได้เนาะ นะฮะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะฮะ ขอบคุณทุกกำลังใจ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทั้ง2ล้านดวงใจ1ล้านเลิฟนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ เนาะ อาจจะคนก็อาจจะเข้ามาช้านิดนึงนะพี่ๆนะพรพระก็เพิ่งขึ้นไลฟ์นะฮะพรพระก็ไลฟ์ ครึ่งชั่วโมงนะฮะครึ่งชั่วโมงนะครับครึ่งชั่วโมงนะฮะเข้ามาพูดคุยกันนะฮะ ก็จะให้มองเห็นเนาะด้านหลังเนาะจะเป็นชุดไทยนะฮะชุดไทยชุดแต่งงานนะฮะ ชุด หลายๆอย่างเนาะ นะฮะขอบคุณทั้ง7ล้านดวงใจ1ล้านเลิฟนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะฮะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะฮะที่แวะผ่านเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับช่องพรพระนะครับผมขอบคุณ AI นะฮะขอบคุณ AI นะฮะที่ส่งดวงตาเข้ามาให้นะฮะขอบคุณทั้ง7ล้านดวงใจ2ล้านเลิฟนะครับขอบพระคุณนะฮะขอบพระคุณ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะฮะ นะฮะขอบคุณทุกกำลังใจเข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับพี่ๆจ๋า นะฮะ นะฮะเข้ามาพูดคุยกันนะฮะก้าวเดินไปด้วยกันเนาะใครทำอะไรอยู่ที่ไหนสามารถทักทายกันบอกกันได้ขอบคุณทั้ง15ล้านดวงใจ2ล้านเลิฟนะครับนะฮะ ขอบคุณมากมายนะฮะขอบพระคุณนะฮะขอบพระคุณมากๆเลยนะฮะ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์เนาะวันจันทร์สีเหลืองนะฮะวันจันทร์สีเหลืองเป็นวันจันทร์ที่สดใสร่าเริงนะฮะ นะฮะ เนาะเป็นวันแรกของคนทำงานออฟฟิศนะฮะสำหรับพรพระเองทำงานทุกวันนะฮะ <laughs> ไม่มีวันหยุดนะฮะนอกจากว่าเราจะหยุดวันไหนเนาะนะฮะขอบคุณทั้ง18ล้านดวงใจ2ล้านเลิฟนะครับ ขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆขอบคุณ AI นะครับขอบคุณ AI นะฮะที่ส่งเข้ามาให้เนาะส่งเพื่อนๆเข้ามาให้นะฮะขอบพระคุณนะครับขอบคุณทั้ง18ล้านดวงใจ2ล้านเลิฟนะครับนะฮะ นะฮะเข้ามาแล้วก็คอมเมนต์ทักทายกันได้นะฮะเข้ามาแล้วก็คอมเมนต์ทักทายแอดมินได้นะครับเนาะ แอดมินใจดีแอดมินใจดีนะฮะ <laughs> เจ้าของห้องใจดีนะฮะ นะฮะขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะ พรพระเองก็ไลฟ์แค่30นาทีนะพี่ๆพรพระเองก็ไลฟ์แค่30นาทีเนาะเปิดค่าการมองเห็นนะฮะแล้วก็เก็บเหรียญไปด้วยเนาะแล้วก็ก้าวเดินไปด้วยกันเนาะใครถึงจุดไหนแล้วถึงตรงไหนแล้วเนาะ นะฮะ สามารถพูดคุยทักทายกันได้นะฮะสามารถพูดคุยทักทายกันได้เด้อนะฮะขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะฮะ สวัสดีเด็กดีนะฮะสวัสดีเด็กดีเด็กดีนะฮะขอบคุณนะครับขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้ขอบคุณทั้ง15ล้านดวงใจ3ล้านเลิฟนะครับ ขอบคุณนะครับลุงคำล่าสวัสดีครับสวัสดีลุงคำล่าเด้อนะฮะขอบคุณนะครับขอบคุณ FC ลุงคำล่าผาแซบนะฮะสามพี่พรพระดีครับดีครับลุงคำล่านะฮะขอบคุณลุงคำล่านะฮะขอบคุณลุงคำล่าสุดหล่อนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะฮะ เด็กดีดีครับนะฮะเด็กดีดีครับจากลุงคำล่าพาแซบนะฮะ ขอบคุณทั้ง22ล้านดวงใจ3ล้านเลิฟนะครับ ลุงคำลาเป็นยังไงลุงคำลา ห่อนบอหนาวบออยู่สระบุรีฮอดใส่แล้วฮอดใส่แล้วฮอดหลักหมื่นไปลุงคำลา ลุงคำลาถึงหลักหมื่นหรือยัง หืม จอดครับจอดครับวาสัน ลุงคำลาพาแซบ ขึ้นเวทีอ๋อขึ้นเวทีขอบคุณครับขอบคุณครับลุงคำลา ขึ้นเวทีเพิ่นขึ้นเวทีไว้แต่พี่น้องคือพันผ่านละพันผ่ากับบางเทื่อก็ขึ้นเวทีไว้พี่น้องขึ้นเวทีแล้วกับอันนี้เนาะ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆดวงตานะครับขอบ